วันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากสักเล็กน้อย หรือมากเลย ก็ขอให้ นำเก็บไปไว้ในการพิจารณา นำเก็บไปไว้ในการพิจารณาในเรื่องของ สมถญาณิกและวิปัสสนาญาณิก ในการทำสมถกรรมฐานเพื่อเข้าสู่วิปัสสนา หรือ วิปัสสนา พร้อมกับ แล้วสมถะตามหลัง หรือสองข้างนี้เดินไปพร้อมๆกันคือทั้งสมถะและวิปัสสนา ไม่ว่าทางใดก็ตามทุกคนล้วนขึ้นเขาได้ทั้งนั้น ล้วนไปยอดเขาคือเส้นทางของนิพพาน แต่จงเดินทุกวัน อาตมาเคยปรารภไว้ว่าถ้าท่าน วิ่งไม่ได้ ท่านก็เดิน ถ้าท่านเดินไม่ได้ท่านก็คลานไป ถ้าท่านคลานไม่ได้ ท่านก็กลิ้งไป แต่อาตมาขอเถอะว่าขอให้เดินหน้า อย่างน้อยมันจะเล็กจะน้อย สัมภาระของท่านมันจะเยอะ ภาระของท่านมันเยอะแต่ขอให้เดินวันละก้าวก็ยังดี สองก้าวก็ยังดี แต่อย่าหยุดนิ่งเฉยๆ เพราะท่านต้องใช้อีกหลายภพหลายชาติ หลายภพหลายชาติ ที่จะไปสู่ซึ่งนิพพาน ในอดีตกาลที่ท่านเห็นพระอัครสาวกบรรลุธรรมชั้นสูงเป็นอรหันตผล นั่นเกิดมาจากในอดีตชาติเขาทำมามาก บางคนอดีตชาติทำมาน้อยแต่ปัจจุบันชาติตั้งแต่เกิดมาจนเล็ก เขาทำมาเยอะมากๆพอมาเจอพระพุทธองค์แวบเดียวเป็นวิปัสสนา จากญาณหนึ่งญาณสองญาณสามญาณสี่ ขึ้นไปถึงญาณ16หรือเห็นความแปรปรวนเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อการไม่มีตัวไม่มีตนนั้นจึงดับลงบรรลุอรหันต์ ดับ คือเขาสะสมมาเป็นหลายร้อยหลายพันชาติ ท่านเองก็เช่นเดียวกัน ชาตินี้ เราเดินขึ้นเขาได้เท่านี้ ชาติต่อไป เราก็เดินต่อ แต่ถ้าชาตินี้เราขึ้นเขาได้เยอะ ชาติหน้าภาระเราก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าชาตินี้เราทำน้อยชาติต่อไปภาระมันก็เยอะ มันก็เยอะขึ้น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  จงทำชาตินี้ ให้ดีที่สุดท่านทั้งหลาย เพราะอะไร เพราะภาระของความเป็นมนุษย์นั้น มันยากมากๆการที่ท่านจะเกิดมาเป็นมนุษย์มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ อาตมาทำการสอบวิชาสถิติ เขาให้โจทย์มาข้อหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมาก มีมหาสมุทร อยู่ที่หนึ่งพื้นที่เท่านี้ และมีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่ง100 ปี จะออกมาหายใจครั้งหนึ่ง มีพื้นที่อยู่ในมหาสมุทร และเต่านั้น100 ปีจะออกมาหายใจครั้ง แต่ถ้าเต่าตัวนี้ จะเกิดเป็นมนุษย์ มันจะต้องเอาหัว หรือทั้งตัวเนี่ยเข้าท่อ ท่อหนึ่งซึ่งมันพอดีตัว ท่านทั้งหลายลองนึกดูว่า ถ้ามันพลาดเป้าแล้ว มันขึ้นมาพลาดเป้าสมมติมันอยากที่จะเกิดเป็นมนุษย์ มันต้องเข้าท่อเนี่ยต้องเข้าวงตรงเนี้ย ให้พอดีตัว100 ปีมันพลาดมันก็ต้องไปเริ่มใหม่อีก100 ปี มันขึ้นมามันพลาดมันก็ต้อง ความน่าจะเป็นของ เต่าตัวนี้ ที่จะ เข้าท่อท่อนี้ เพื่อที่จะไปเกิด ท่านรู้หรือไม่ว่าความเป็นไปได้มันคือ 0.00001% เหลือหนึ่งในล้านล้าน เมื่อคิดออกมาแล้วหนึ่งในล้านล้าน ท่านทั้งหลายนั้นเป็นหนึ่งในล้านล้าน อันนี้อาจจะเปรียบเทียบไปเพราะใช้คณิตศาสตร์ วันหนึ่งนะโยมมหาเอก ไปส่งอาตมาที่วัดป่าเจริญราษฎร์ เราก็คุยกันว่า คุยกันเรื่องมด คุยกันเรื่องแมลงนี่แหละ อาตมาก็ปรารภว่า โยมเอกรู้ไหมว่าเขาทำการวิจัยขึ้นมาว่า ถ้าเราเอามดทั้งโลกมาชั่งน้ำหนัก มันจะมีน้ำหนักมากกว่าคนทั้งโลกรวมกัน แล้วท่านทั้งหลายลองคิดสภาพดูสิ ว่ามดมันจะมีมากแค่ไหน และมนุษย์เนี่ยมีน้อยแค่ไหน แล้วมันต้องใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของมดทั้งหมดทั้งหลายตรงนี้ที่มันจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากจนน้อยที่สุดเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระพุทธองค์พูดกับพระสาวก ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ใบไม้ของเรานี้ คือคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สร้างความดี ได้สร้างคุณงามความดีในร่างของมนุษย์ อันนี้ทำความเข้าใจได้ว่า ใบไม้ทั้งป่า มันมีกี่ล้านใบ เต็มพื้นที่ไปหมดในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แต่พระพุทธองค์กำใบไม้แค่กำเดียวเท่านั้น และบอกว่านี่แหละคือจำนวนของการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย โหเปอร์เซ็นต์มันน้อยแค่ไหน แล้วท่านน่ะโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่บางคนบางท่านใช้ร่างกายมนุษย์นี้ ทำในสิ่งที่โง่งม ทำในสิ่งที่เป็นอกุศล ทำในสิ่งที่ไร้ซึ่งประโยชน์สิ้นดี โดยไม่คำนึงถึงเลยว่าการที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก เมื่อท่านเกิดเป็นเทวดาท่านสร้างบุญไม่ได้แล้วสร้างได้แต่สร้างยากแล้ว เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นที่ท่านจะสร้างบุญกุศลได้ที่ท่านจะสร้างทานได้สร้างศีลได้สร้างภาวนาได้ คือร่างมนุษย์ แต่จงไม่ยินดีกับร่างที่เป็นมนุษย์นี้ เพราะมันมีอะไร มันมีขันธ์ห้า มันมีกายมันมีความรู้สึกมันมีความจำการปรุงแต่งและตัวรู้ต่างๆที่มันทำให้ท่านทุกข์ มันทำให้ท่านสุข ตรงนี้ทั้งหลายทั้งมวลนี้คือรวมกันเรียกว่าอวิชชา เอาล่ะ จงใช้ร่างกายที่ท่านได้เป็นมนุษย์ครบ32นี้ บางท่านอาจจะวัยชรา วัยกึ่งชรา วัยกลางคน วัยรุ่น วัยเด็ก ไม่ว่าจะวัยไหน ท่านก็มีอาการครบ32ด้วยกันทั้งสิ้น จงใช้กายนี้ ในการพิจารณาดู จนเข้าสู่วิปัสสนาญาณ เพราะการเข้าสู่วิปัสสนาญาณนั้น คือวิมุตติสุข อาตมาเคยปรารภเอาไว้ว่า ความสุขของกาย คือเซ็ก ความสุขของใจ คือฌาน ความสุขของวิปัสสนา ที่เหนือจาก กายจากใจ คือความสุขที่ได้จากการหลุดพ้นหรือวิมุตติสุข ความสุขของกายนั้นคือการ ความสุขที่สุดของกายคือเพศสัมพันธ์
สอบวิชาสถิติ
ความสุขของใจคืออารมณ์ฌานซึ่งเป็นปัจจตัง ไม่สามารถพิสูจน์ได้ในวิทยาศาสตร์
มีมหาสมุทร
และความสุขที่เหนือจากความสุขทางใจคือความสุขที่เป็นวิมุตติสุขคือการหลุดพ้น ที่ได้เกิดมาจากการกระทำวิปัสสนากรรมฐาน เอาละจงใช้กายนี้ ของท่านทั้งหลาย ดำรงซึ่งสมาธิ ทำกายให้เป็นอุชุงกายังนั่งกายตรงดำรงสติมั่น หายใจให้เป็นธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่สมถกรรมฐาน พิจารณาลมหายใจไปเรื่อยๆ จนเข้าปฐมฌาน คือหูของท่านนั้น มันได้ยินปกติ แต่ไม่ยินดียินร้าย กับเสียงเสียงนั้น อยู่กับการบริกรรม อยู่กับลมหายใจบ้าง ท้องพองท้องยุบบ้าง แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน เราท่านจะขึ้นไป ตั้งรำสมาธิไปเรื่อยๆ ขึ้นไปสูงกว่านั้นก็ได้ หรือจะเอาสมาธิที่ได้ตรงนี้ มาพิจารณาสภาวะหนึ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ท่านจะรู้เองว่ามันเกิดขึ้นหรือไม่เกิด เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ ใช้สมาธินั้นจับให้มันนิ่ง แล้วเอาตัววิริยะตัวศรัทธา เข้าไปดูมัน อย่างแรกรู้ว่า จิตนี้เราเป็นอย่างไร เท่านี้ก็ได้กุศลแล้ว อาตมาจะลดเสียงลงไว้แต่เพียงเท่านี้